สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะ เอมอรค่ะ
เมค่ะ
มื้อนี้เฮาสองคนค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ห่างหายกันไปโดนค่ะ แล้วมีมื้อหนึ่งค่ะ เอมอรก็เลยไปเปิดเบิงใน
อืม
TikTok ค่ะ เป็นการรีวิวที่แบบว่าหลายแฮงค่ะพี่น้อง นั่นก็คือรีวิว
ไข่ห่างห้างค่ะ
ไข่ฮ้างฮังในที่นี่หมายถึงอาจจะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นไข่ไก่แต่ว่าบ่แม่นค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นไข่เป็ดเพิ่นทางหนองคายสิเอิ้นไข่เวียดไข่เอียงเพราะว่ามันมาจากเวียดนามค่ะ
อ๋อ
ไข่นี้จะมาจากเวียดนาม
เอาไข่บานฮาบอมี่บอก
แมนบ้านเราน่าจะยังไม่มีนะคะมันต้องสั่ง
อุ้ยเลิศเนาะไข่อินเตอร์
หนึ่งแผงตามที่ดูเมื่อคืนเช็คข้อมูลเมื่อคืนนะคะหนึ่งแผง 450 บาท
ตื่นมาค่ะ
นี่ หน้ากล่องก็จะเขียน
ไข่อย่างคือแพงแต่เป็นพี่น้อง
ไข่มันเป็นไข่นั่นเนาะไข่ลูกไข่หยังแต่ว่าเขาต้องเอามาต้มมาหยังก่อนดิมันจะบอนว่าแกงมากินได้เลยดิ
อืมไข่เกินเหตุ อ๋อ อ๋อเป็นไข่สดไข่สดไข่สดอ๋อคือมิตรเฟียงเอามา
โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง
ไข่หรือไข่หรือควาย
กินเริ่มออกแล้ว
เป็ดหรือควายค่ะคือมีแต่หญ้า โอ้พี่
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าก่อนที่เฮาสิกินค่ะพี่น้องมันก็จะเป็นไข่เหมือนคือจังไข่เป็ดทั่วไปไหมพี่น้องแต่ว่ามันหนามันเนี่ย
จับไหม
เป็นไข่เป็ดทั่วไป นะคะ
บอกเป็นไข่ที่มันอันด่าน
แม่นบ่
อืม
แต่ว่าเฮาต้องมาเบิ่งกันว่าต้มออกมาแล้วไข่จะเป็นแบบใดจะเป็นรูปแบบไหนตอนนี้ขออนุญาตไปล้างไข่ก่อนต้มแล้วก็แบบ
นี่ไหมอันนั้นแตกไหม
ใส่เกลือใส่ผงนัวค่ะพี่น้องนั่นแหละเพิ่นใส่ประมาณนี้
อ๋อ
นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะดับกลิ่นโดย ใช้อาจจะใส่ใบบักกรูดแล้วก็เป็นตะไคร้ใส่น้ำนะคะพี่น้อง
ใช่ใบมะกรูดสมุนไพรบ้านเราอร่อยหอมสุดแล้วค่ะ
แมนค่ะ
รักษาโควิดด้วย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาต้มดูนะคะ ค่ะพี่น้องคะเข้าสู่กรรมวิธีของการล้างไข่ค่ะเอมออนกับซิมี่สกอตไบอันนึงนะคะใส่ทางอันนี้ค่อยๆคัดผิวมันไปมันอาจจะมี อุจจาระอุจจาหยังก็ว่ากันไป เอาเป็นว่าต้มหมดเลยแล้วกันครับพี่น้องแล้วก็ ปั่นพี่น้องข้างบ้านข้างหยังซิมน้ำว่ามันเป็นจังได ต้มแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องคะหน้าตาก็สิเป็นคือจังพี่น้องเห็นนี่แหละแต่ว่าเฮาบ่ทันได้แกะเบิ่งทางในค่ะ
สะอ่อน
ว่าเป็นจังไดมื้อนี้เฮาบ่ได้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแต่ว่าเราจะกินกับส้มตำแทนนะคะ ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีผักแพรวมีสะระแหน่มีแตงกวา กระเทียมโทนแล้วก็กระเทียมสดนะคะอันนี้ป้าเมย์จะกินให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะกระเทียมสดเพราะป้าเมย์คนชอบมากเลยนะคะอ่ะป้าเมย์
อ๋อ จริง
ในฐานะที่ป้าเมย์ชอบทานไข่ลูก
จริงเหรอ
นะคะเอาป้าเมย์เปิดก่อนเปิดงานก่อน
อ่ะ
เอาไปอย่างเพศเมืองสั่น
มันหอนเนี่ย เอาไข่ขึ้นแหน่นดีเถอะ
เออไข่แน่นมาก
เลือดดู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  เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดูนะคะ เอาแต่มาห่อนอีหลีป้า
โอ้ยเลือด
แม่มาขาดูสิ
มันยังไม่เซ็ตตัว อันนี้คือกรณีว่าท่านได้เซ็ตตัวค่ะพี่น้อง
ห่อนอีหลีเบิ่ง ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาสิแซ่บว่ะ
จุ่มเลยเขาบอกให้ดีดิอยู่ในคลิปเขาจะแบบจุ่มจุ่มจุ่มแล้วกัน
เอาแต่ว่า เอา
เออจุ่มจุ่มจุ่ม
มันคำใหญ่
หม่มเลย รสชาติเป็นไง
อืม
เหม็นไหม
อืม
ไม่ อ่ะอธิบายลักษณะไข่เป็ดกับไข่ไก่
ไข่ไก่ส่วนมากจะหนึ่งมันบ่ แต่อันนี้ต้ม
เออส่วนมากจะหนึ่ง
ความต้มมันเนี่ยมันมีสมุนไพรไง มันหอมสมุนไพร
พี่น้อง
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวเขาเบิ่งของอีมอนบัดนี้
อืม แซ่บดีว่าพี่น้อง
อุ้ยมีไข่
เนื้อมันแน่นบางคนจะมาไข่เป็ดมันคาว ไม่คาวค่ะ มันเป็นตัวหน่อยซื้อคิดว่ากินไก่น้อยนี่อันนี้คอมยังตัว
พี่น้องมันเป็นความบุญไหม คุณจะเคยกินบุญที่เป็นแบบ เหมือนเอาอะไรไปแช่ตู้เย็นมา มันคืออันนั้นไหมพี่น้องคือเจ้าเคยกินลาบหมูที่แบบว่า
เออมันเป็นไข่แต่
มันเซ็ตโตแหมมันเป็นไข่มันเป็นเซ็ตโตแหม
คิดว่ากินไก่หน่อยธรรมดาไหมเธอ แต่งูเหลี่ยมไม่ได้มาเป็นอย่าง
อุ้ยพี่น้องมันห่อนอีหลี อุ้ยเบอร์
น้องน่ารักเดี๋ยวสู
กินข้าวหมกหุ่ง
จะเอาคำนวณไม่บริตินนี่ แต่แซ่บเธอ
เหลืองสิเป็นความเป็นบุญ
อ๋อนี่ไงป้า
เออนั่นแหละป้าเมย์เลือกได้แบบดีมาก
เบิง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  นี่มันต้องแบบนี้พี่น้อง นี่มันต้องแบบนี้ไข่วุ้นนะคะเอาให้ ต้องกิน ค่ะ ยั่วยั่วยั่วเย็ด อุ้ยอันนี้เลิศค่ะอันนี้เป็นไข่อันนี้เป็นด้านแล้วค่ะ
แม่
สวย อันนี้สวย อันนี้แกะเหล็กนะคะเนื้อตัวยาน เลิศนะ ขาดน้ำจิ้มรสเด็ดอ่ะ
แม่
อันนี้กินก็ตำหมกฮุง
ฮอน สงสัยน้องอยากนอนนะคะ
ต้องเสียได้
คนมันหลายหลาย ขาสี่แกแดอยู่
อืม
โอ๊ย
คือหนูแฮะ
กวนกินลูกหนูหน่อย
หนอนเป็นตัวตะยานเนาะ มันแก่แล้ว นี่กับเทียมแซ่บเลยอ่ะ
อยากเห็นพี่เมย์ทานกระเทียมสดจังเลยค่ะ พี่เมย์กินเก่งมากเลย
ฉันกินของฉันอยู่แล้วค่ะเนื้อสีสวยเนาะ
จริงมันจะแซ่บ
ฉันบอกเลยว่าตำเปรี้ยวหวาน โอเค
พี่เมย์ต้องกินเป็นลูกเลย
ไม่หู
แซ่บก็ใครกับนี้ แต่เตรียมทนแซ่บก็ใคร
มันขึ้นมาหน่อยนะ
แต่เรียกตัวเอง
ก็มาน้อยเลย
แต่โตแบบใหญ่คนเลย
โอ้ย สูงคือไม่ต้องโต
ปากแค่แคมแหม่มอยู่เนี่ย
มันไม่รอดค่ะ
อุ้ยชีเป็นวุ้นออกมาเลยอะ
เลิศไหมล่ะคะเลิศปะคะ โอ้ย
ไอ้ลูกก็กินดีแต่คุณแม่ก็บ่กินอ่ะ
พี่น้องที่แรกกับซิกล้ากินอยู่ดอกแต่ว่าพอได้พริกข้างหลังมาเนี่ยแหม่ขนมันก็เลี้ยงสืบลืบอยู่เนาะจักสิวางได
ตกใจหน่วยตาค่ะ ตกใจหน่วยตาค่ะโอ้ยตัวมันได้ขวัญเฮ้ย
เอาโฟมหนอ
ทั้งกินทั้งหลอน
เอาโฟมหนอ
แต่ว่ากับ กินได้อยู่ได้ค่ะหมักอยู่แต่ว่าระดับแบบมีขนขึ้นหลายๆเนี่ยก็คือ ขยานอยู่นี่ขยาน
ผมมีเปี้ยมันก็ออกหมดได้ล่ะ
ก็ต้องถอนอันนี้ถอนขนอันนี้ออก
เนี่ยตัวน้อย
ลูก
น้ำจิ้มมันบ่รสจัดก็เลยแบบบ่มันนั่นปานใดว่ะ
หรือกระทำปกติก็จะกินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด มีผักสะระแหน่
เอาแพ้วแสบเด้อฉันมา
ว่าล่ะ บอกครับพี่น้อง ผู้ที่อยากกินกับ ให้ไปลองซื้อมากินเบิ่งให้เขาตัวอะไร เห็นคนรีวิวอยู่ใน TikTok เห็นคนรีวิวอยู่ใน YouTube พี่น้องอย่าคิดว่า บางอย่างคือ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องกินนะคะ ลองไปหามากินเบิ่งจังสิรู้ว่า ให้เขาตัวบ่ได้ไหม ลองด้วยตัวเองดีที่สุด นะคะ ลองด้วยตัวเองดีที่สุด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะที่ติดตามรับชม วันนี้ก็ กินกับพี่เมย์นั่งมากินไข่ลูก แต่ว่าพี่น้องบางผลงาน มากินไข่ลูก
น้ำจิ้มบ่ถึงมันมันค่ามันมีรสชาติ
แต่ว่าลูกแบบนี้กับว่าไหวเด้พี่น้อง
วายุต้องน้ำจิ้ม น้ำจิ้มต้องกลบ
กะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้น้ำแน่ก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ ที่ส่งไข่มาให้ทดลองในมือนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเจ้านายกะฝาก ดาราช่อง พี่น้องเมย์หลายๆคนถามหาครัวครูมอสครัวคุณมอส
ช่องไหนคะ
พี่น้องแบบจะบอกว่าต่างคนต่างทำงานแต่ขายของนี่คือกับว่าได้ไปหาครัวครูมอสเลยนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าเราขันมีเวลาเลือกขันมีโอกาสที่จะไป หาไปเยี่ยมกันที่ท้ายพี่น้องเบิ้งนะคะ เอาเป็นว่าพอกันไหมในคลิปต่อไปกันแล้วกันจ้าพี่น้องจ้าไปแล้วค่ะ
ครับ